วันนี้ส่องอะไรดีฮะแม่ วันนี้ติ๊กจะพาทุกคนไปรู้จักกับก๊วนแบดที่จะทำให้ทุกคนต้องร้องกรี๊ด โอ๊ยฉันร้องกรี๊ดเลย ที่ร้องกรี๊ดก็ไม่ใช่เพราะเจอผีหรือเจอแมงสาบนะจ๊ะ แต่เพราะที่นี่เขามีโปรโมชั่นสำหรับสาวๆอย่างเรา ตีไปเลยทั้งคืน จ่ายแค่หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทอะ ส่วนหนุ่มๆก็ไม่ต้องเสียใจนะ เพราะว่า ราคาที่นี่ก็ไม่แพงอย่างที่คิด เขาจะมีราคาชี้แจงแบบชัดเจนเลย ไม่ต้องมานั่งลุ้นว่า โอ๊ยวันนี้เราตีเท่าไหร่ เราตีไปกี่เกม กี่เกมกี่บาทเนี่ย ราคาที่แจ้งเอาไว้บนกระดานเลยนะ ก็คือถ้าใครตีหนึ่งเกมเนี่ยก็จะจ่ายแค่ แปดสิบ บาท สองเกมร้อยหนึ่ง สามเกมร้อยสามสิบ ถ้าค่าเฉลี่ยที่ทุกคนเล่นกันเนี่ยก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ หกเจ็ด เกมเนอะ หก เกมเนี่ยก็หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาท เจ็ด เกมหนึ่งร้อยแปดสิบ บาท ใครฟิตจัดๆเนี่ยก็นู่นเลย สิบ เกม ก็แค่ สองร้อยสามสิบ บาทอะเราว่าราคาไม่แรงเลยนะ ส่วนลูกแบตที่ใช้ก็จะเป็นลูกของ rsl Gold ซึ่งเราว่าก็เป็นมาตรฐานทั่วไปอะเนอะ ส่วนกรี๊ดที่สองอะนะ เราคิดว่าที่เนี่ยเขามีหลากหลายมือมาก ดังนั้นคนที่เป็นมือใหม่ มือชาวบ้านทั่วไป มือนักกีฬา มือที่จะมาซ้อมแข่ง มือที่จะมาตีคู่ มือที่จะมาเล่นเอาขำ มือที่จะมาเล่นออกกำลังกายลดความอ้วนเฉยๆอะ ที่นี่เหมาะมาก เพราะด้วยที่ว่าคนเขาเยอะ มันก็เลยมีความหลากหลายของมือมาก เขาก็จะสามารถจัดให้ได้ตามที่เรา request
ขอถ่ายหน้าคนจัดก๊วนชัดๆนิดนึง <laughs> เกลียดท่านี้อะ
และเนี่ยพี่เกิดคนจัดก๊วนของที่นี่ ท่าทางแกอาจจะกวนหน่อยๆ ก็ไม่หน่อยอะเนาะ ดูดิ คนที่เคยผิดหวังมาจากก๊วนที่อื่นน่ะ เราอยากให้เปิดใจลองมาเล่นที่นี่ดู เราว่าเขาจัดได้สูสีดี เล่นได้ทั้งสองฝ่าย แล้วก็สนุกมันน่ะ บอกไม่ถูกเหมือนกัน แต่มันจะไม่มีเกมแบบมายืนเหงาๆ หรือแบบฉันมาทำอะไรที่นี่วะเนี่ย
<laughs> เชื่อผมเถอะครับ เสียเหงื่อให้กีฬาดีกว่าเสียน้ำตาให้กับความรักนะ ผมก็รู้เรื่องความรักของผม
แล้วหนุ่มๆที่นี่ก็ใจดี ยินดีดูแลปกป้องเรา ไม่มีรำคาญสักนิด ดูสิ น่ารัก ส่วนหนุ่มๆสายโหดก็ไม่ต้องกังวลนะ ที่เนี่ยเขาจัดให้ได้จ้า ก็อย่างที่บอกแหละว่าที่เนี่ยเขามีหลายระดับมือมากจริงๆ จะมือหนัก มือกลาง มือใหม่ มือป๊อกแป๊ก มือสาวสาว มีหมด มาเลย ไม่ต้องกลัว อ่ะ ลองชมบรรยากาศก๊วนไปพลางๆ อีกหนึ่งกรี๊ดของที่เนี่ยนะ ก็คือคอร์ดเขาเยอะ เวลาที่คนมาเยอะ เจ้าของก๊วนเขาก็เปิดเยอะ หมดปัญหาการแย่งชิงที่นั่ง แล้วก็หมดปัญหาการแย่งชิงลงตี เพราะที่เนี่ยเขาขึ้นชื่อเลยนะ ว่าเรียกให้ลงจนต้องร้องขอชีวิตวีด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 ไงล่ะ วันนี้คนถ่ายก็ร้องขอชีวิตไปแล้ว ถ่ายไปเล่นไป จะตายอยู่แล้วเนี่ย กรี๊ดสุดท้ายนะ ก็บอกเลยที่เนี่ย รวยรอยยิ้ม เพื่อนๆน่ารัก ทุกคนน่ารัก ดูสิ ยิ้มแย้มแจ่มใสตะมุตะมิ
สนุกมากเลยเหรอคะไหนทำหน้าจริงใจหน่อยคะทำหน้าจริงใจนิดนึง <laughs> เออดูทำคิวทำตาล็อกแรกอ่ะ
ผู้จัดก็จะคอยติดตามผลงานตลอด ไม่รู้ว่ามาติดตามหรือมาตอกย้ำมาซ้ำเติมก็ไม่รู้ นี่ก็เป็นสภาพคนถูกเรียกลงตลอดเวลาลงจนต้องร้องขอชีวิต
ลงเขาเรียกลงอีกแล้ว ลงไปลง
จะสัมภาษณ์ใครก็สัมภาษณ์ได้ไม่นาน เดี๋ยวก็ถูกเรียกลงอีกแกเนี่ย พอจะสัมภาษณ์ไปลง ลง ลงอีกแล้ว พี่ขอตัวลงก่อนนะจ๊ะน้อง แค่นี้พี่ก็ใส่เสื้อไม่ทันแล้ว ยังดีเหลือเหยื่อไว้คนหนึ่ง อันนี้พี่โต้งนะคะ พี่เขาเป็นคนรับขึ้นเอ็นแบตที่นี่เองค่ะ ใครที่ชอบขึ้นเอ็นแบบสี่ปม พี่โต้งเขารับขึ้นแบบสี่ปมได้นะคะ แล้วพี่เขายังบอกว่าเป็นราคามาตรฐานนะ ใครสนใจก็มาติดต่อที่เคาน์เตอร์ได้เลย นี่นะคะ อยู่ตรงนี้เลย วันนี้ Tikykisong Channel ก็ได้พาเพื่อนๆมาชมก๊วนตามที่ request ไว้เรียบร้อยแล้วนะ ขออ้อนคืนบ้างละกัน ก็คือช่วยกดไลค์ กดติดตาม กด subscribe กดสั่นกระดิ่ง กดอะไรก็ได้ กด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 ให้ติ๊กหน่อย แต่ไม่เอา dislike นะ ส่วนรายละเอียดแบบชัดๆของก๊วนนี้ เดี๋ยวติ๊กขึ้นให้ที่หน้าจอนะจ๊ะ แล้วอย่าลืมมาแจมที่ก๊วนมันดีนะคะ
มาเยอะๆนะครับยินดีต้อนรับ